จักรโพ้งของ Bernina ค่ะ สามารถโพ้งผ้ายีนหนาๆได้หรือเปล่า ก่อนโพ้งนะคะ เราก็จะต้องมาทำการ set up จักรโพ้งของเราให้เหมาะกับผ้ายีนกันก่อนนะคะ เปลี่ยนเข็มค่ะ เป็นเข็มเบอร์ 90/14 นะคะ ลายที่จะใช้ในการโพ้งแนะนำเป็นตะเข็บโพ้ง 3 เส้นหรือ 4 เส้นก็ได้ ปรับความถี่ห่างของจักรเอาไว้ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 ปรับระดับฟันจักรนะคะ เอาไว้ที่ประมาณ 1.5 หรือถ้าหนามากๆค่ะ ก็ให้ปรับไว้ที่ 2 เราจะปรับระยะตัดนะคะ ไว้ที่ประมาณ 6.5 ถึง 7 แรงกดทับผ้าเราจะตั้งค่าไว้ที่ค่ามาตรฐานก่อนนะคะ จักรโพ้งที่ปุ๊กจะนำมา test ให้ดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นจักรของ Bernina ค่ะ รุ่น L450 จุดเด่นของจักรรุ่นนี้นะคะ หลักๆเลย จะมีปุ่มสำหรับปรับตั้งค่าต่างๆนะคะ อยู่ด้านนอกทั้งหมดทำให้เวลาที่เราใช้งานค่ะ สะดวกแล้วก็สบายแล้วก็ใช้งานง่าย เวลาที่เราปรับ สามารถโพ้งไปปรับไปได้เลยนะคะ เพราะว่าบางรุ่นบางยี่ห้อค่ะ ตัวปรับจะอยู่ด้านในทำให้เรารู้สึกยุ่งยากวุ่นวายเวลาใช้งาน ใบมีดของจักรรุ่นนี้มีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะ สามารถตัดผ้ายีนหนาๆได้มากถึง 23 ออนเลยค่ะ ตัวมอเตอร์ของจักรรุ่น L450 นะคะ รุ่นนี้เสียงเงียบและกลไกการขับอะค่ะ ก็จะมีกำลังในการตัดผ้ามาก เวลาโพ้งจักรก็จะไม่สั่น ไม่ว่าผ้าจะหนาแค่ไหน จักรโพ้ง Bernina รุ่น L450 นะคะ สามารถโพ้งผ้ายีนหนาๆค่ะ ขนาด 23 ออนได้ถึง 2 ทบด้วยกันนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาจักรโพ้งดีๆสักเครื่องหนึ่งค่ะ สามารถติดต่อสอบถาม เข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ซื้อจักรกับเราไปแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลทางเรามีทีมงานค่ะ ดูแลหลังการขายเป็นอย่างดี